ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ PerJake Family กับสวนของผมสวนนายวินนะครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมหลังจากที่หยุดพักผ่อนไป1เดือนเต็มๆไม่ได้เข้าสวนเลยครับผมวันนี้ก็กลับมาที่สวนอีกหนึ่งครั้งครับผมกลับมาดูต้นโกโก้ของเราว่ามันจะมีความโตแค่ไหนครับผมอันนี้ผมกลับมาผมตกใจเลยนะเพราะว่าโกโก้ของผมเนี่ยโค้งคำนับผมทุกต้นครับผมเพราะว่ายังไงเพราะว่ามันโตเร็วเกินครับเดี๋ยวผมต้องมาช่วยชีวิตโกโก้ของผมนะครับผมไปดูก่อนว่ามันโตแค่ไหนครับผมไปทุกคนดูโอ้โห โอ้โห2 เดือนผ่านไปหลังจากตัดหญ้านี่ต้องตัดอีกแล้วนะเนี่ยไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าต้องตัดอีกแล้วทุกคน เนี่ย นี่ทุกคนดู ทุกคนดูว่า โกโก้สวัสดีคุณครูอีกแล้วโอ้ย มันโตเร็วขนาดนี้มันก็ล้มสิครับนี่ โอ้โห ยืนไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้โหน่าสงสารจริงๆไม่อยู่เดือนเดียวเองอะ ทำไมโตกันไวขนาดนี้ นี่ต้นนี้ผมจะบอกว่าในคลิปอะคน มันสูงแค่35 เซนนะสูงเท่านี้เองนะเนี่ยสูงเท่าเนี้ย ตอนนี้ทุกคน สูงเข้ามาเป็น70 เซนแล้วอะเนี่ยดูดิ เนี่ยพอดีไม้แล้วเดี๋ยวผมจะย้อนกลับคลิปไปให้ดูนิดนึงนะเนี่ยก็คือต้นมันแค่นี้เองเนี่ย นี่ต้นนี้ นี่ผมวัดแล้วนะว่าไอตัวระดับต้นเนี่ยความยาวของต้นเนี่ยตอนเนี้ย ประมาณสัก30ถึง35ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นใหญ่สุดของผมเนี่ย นี่ตอนนี้ก็ปลูกได้3 เดือนแล้วนะครับผมอันนี้ผมประหลาดใจมากเลยเพราะมันโตเร็วมากจริงไม่ได้เข้าสวนมา1 เดือน นี่ต้นนี้ เดี๋ยวผมเทียบผมให้ดู นี่เสื้อตัวเดิมเลย ต้นนี้ที่ผมบอกตอนนั้นสูง175ใช่ไหมเนี่ยผมสูง170นะอันนี้สูง175ตอนนี้2 เมตรแล้วเรียบร้อย2 เมตรแล้วอย่างเรียบร้อยโอ้โหไวมากจริงดู โอ้โหไปดูต้นที่โกโก้โค้งนับผมต่อครับผม นี่ทุกคน สูง75 เซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะผ่านไปแค่เดือนเดียวอ่ะเดือนเดียวสูง35 เซนโอ้โห ดูดิ ไม่ได้มานานเนี่ยต้องมาช่วยชีวิตสักหน่อยละ ทุกคนดูนี่ พุ่งมากอ่ะ เนี่ยโค้งคำนับผมทุกต้นเลยสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้โหดูดิ เดี๋ยวต้องเอาเชือกเนี่ยมาพันไว้อย่างเงี้ยปึ๊บ เพราะว่าจริงๆอ่ะตรงเนี้ยเปลือกไม้เขาว่าโตไม่ทันไงเนี่ย เปลือกไม้เขาอยู่ตรงนี้เองอ่ะความแข็งแรงเขายังน้อยอยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องมาช่วยสักหน่อย ดูดิโหโค้งหมดเลย เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน ดูพรวนดินก่อนเนี่ยเห็นไหมพรวนดิน หญ้ายังไม่ขึ้นเลยนะนี่พรวนดินหญ้าไม่ขึ้นเลยนะ เนี่ย2 เดือน2 เดือนหญ้าก็ยังไม่ขึ้นเลย เนี่ยให้ดูต้นนี้ต้นนี้จริงๆท่วมน้ำเลยแต่ว่าทำให้มันพรวนดินให้ขึ้นมาหน่อยก็เดี๋ยวจะพรวนดินขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจากตรงเนี้ยก็พรวนกลับมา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  เดี๋ยวเขาก็จะรอดของเขาเองเนี่ย ต้นนี้ต้องช่วยแล้ว นี่ต้นนี้ตายแล้ว ตายเลยตายเลยพี่รังแกน้องอีกแล้ว โอ้โห เนี่ยผมจะบอกว่าทำสวนอย่างเงี้ยทิ้งไม่ได้เลยเนี่ย ทิ้งเกิน1 เดือนนี่แย่เลยอะ ไม่อยู่2 เดือนนี่ทำไงเนี่ย โดนพี่รังแกหมดเลย สวัสดีครับทุกต้นสวัสดีครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ โอ้ มันโตกันเร็วจริงๆอ่ะก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนไอ้ตรงเนี้ยทุกคนมันเป็นที่ประมาณโดนแดด50-50ใช่ไหม เนี่ยโอ้โหสูงต้นนี้น่าจะสูง80 เซนได้ ไวมาก อ่ะตรงนี้ โดนแดด 100% 100% เขาก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนี่ย แต่ถือว่าโตไหมโตนะแต่ว่ายังโตไม่ทันฝั่งนู้น เนี่ยยังไม่ทันฝั่งนู้นแน่นอนเนี่ย เดี๋ยวต้องมาเดินดูบ้างแล้วเนี่ยไม่ได้เดินดูเลยโอ้โหหญ้าขึ้นโอ้โหน่ากลัวมากจริง อ่ะก็คือชัวร์แล้วแหละเรื่องของโกโก้อยากให้โกโก้โตไวโตยังไงก็คืออย่างแรกเลยก็คือดินนะครับผมพื้นที่ของเรา เนี่ยเราจะปลูกในพื้นที่ไหนให้โกโก้โตไวเนี่ยอย่างที่เห็นเลย เป๊ะเลย มีร่มเงานิดนึงโตไวแน่นอนสำหรับคนที่ปลูกโกโก้นี่คือเคล็ดลับอย่างแท้จริง 100% ครับผมก็ทุกอย่างที่ปลูกเกี่ยวกับโกโก้เนี่ยอย่างแรกๆเลยอ่ะความสำคัญน่าจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับผมสภาพแวดล้อมมีร่มเงามีน้ำมีดินที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของพันธุ์นะครับผมพันธุ์ก็คือพันธุ์ของเขาเนี่ยผมซื้อมาจากต้นพันธุ์อ่ะอายุ30 ปีได้ก็คือต้นพันธุ์เขาอ่ะเยี่ยมมากจริงๆก็อยากให้โกโก้โตไวก็นี่แบบนี้เลยปั๊บ เอาก็วันนี้ผมก็มาบันทึกเรื่องราวนะครับผม1 เดือนไม่ได้มาเลยไม่ได้เข้าสวนเลยก็คือเที่ยวทั้งเดือนครับผมกลับมาตกใจมากต้นโกโก้คงคำนับผมทุกต้นเลยประมาณสัก 50% โตไวจริงๆ75 เซนโอ้โห เยี่ยม เห็นอย่างเงี้ยกลับมาแล้วแบบว่ามันอยากทำงานนะทุกคนนึกออกไหมเนี่ยเดี๋ยวผมก็กะว่าผมจะมาตัดหญ้าให้เขาสักหน่อย นี่ตัดหญ้าให้เขาสักหน่อย ให้มันดูแบบว่าเดินง่ายๆสบายๆหน่อยเดี๋ยวงงเดี๋ยวงูมาช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม